เล่นสายเก็บหวดเก็บหวดไหมล่ะ เดี๋ยวผมกินไม้ให้ลงไปก่อน โอเค 1 2 3โอเค ผมไล่อาณาเขตเรียบร้อย พลังแห่งสเตอริโอ พลังแห่งสเตอริโอ จานตัวก็พูดตรง เฮ้ยรอบนี้มันมาว่ะรอบนี้มันมาว่ะ เจอพวกกูใส่พระคุมไปเป็นไงละมึง เจอ พวกกูใส่พระคุมไปเราต้องคุมมันให้อยู่ครับเงี้ย เอาแยะเอาแยะกลางใหม่เลยกลางใหม่เลย เราลากกลับไปไม่คุ้ม โอ้ยมึงจะถ่ายกูไปไหนเนี่ย ผมต้องหยุดและกินยาเดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ยหมุนไปกินเลชั่นเฉยเลย What the fuck กูจะเป่าและ self improvement แล้ว กูหวดอะไรไม่ทราบเดี๋ยว สไตล์ครับสไตล์ เดี๋ยว โยยเข่งไข่ที่กลางอาณาเขต มึงเห่าแบบอยู่ๆก็เห่าเนี่ยนะ bro bro แบบอยู่ๆก็เห่า สไตล์ครับสไตล์กระตุกกระตุก สไตล์อีก ไอ้เหี้ยเลือดกูไม่เหลือแล้วตายไหม ไม่ตายไม่ตาย fuck me มึงไปไหนไม่ทราบเดี๋ยวก่อนกลับมา โอ้ my god ฟิล เดี๋ยวผมเดินกินยาแล้วผมเติมไมซีดให้
Thanks. That helped.
กลับมาในวงสเตอริโอพวกกู โอ้ทาเฮียนี่อีกแล้ว
Thanks.
สวยครับ มันต้องจบตรงนี้แล้วมันต้องจบตรงนี้แล้ว Yes let's go under 5ไหม under 5แล้ว let's go นี่ กูแคปเลยกูแคป let's go แคปคอมแคปวิดีโอแคปหมูแคปหมด